สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพและน่ารักทุกท่านครับ วันนี้เรามาดูข้อมูลจากมติชนออนไลน์ เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ เขาบอกว่ามาจับโปเกมอนกันเถอะ ทหารมะกันดังเล่นโปเกมอนโกระหว่างเฝ้าแนวรบอิรักสู้ IS สำนักข่าวเทเลกราฟและอินดีเพนเดนท์รายงานเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมว่า อดีตทหารเรือสหรัฐรายหนึ่งที่อาสาสมัครร่วมรบต่อต้านกลุ่มกองกำลังอิสลาม หรือ IS ในอิรัก กลายเป็นที่รู้จักชั่วข้ามคืน หลังเขาสามารถจับโปเกมอนระหว่างอยู่ในแนวรบในสงครามต่อต้านกลุ่มก่อการร้าย นายหลุยส์ปาร์คชาวอเมริกันวัย 26 ปี เผยแพร่รูปถ่ายบนเฟซบุ๊กส่วนตัวแสดงภาพแอปพลิเคชันที่กำลังโด่งดังอย่างโปเกมอนโก โดยเขากำลังจะจับเซนิกาเมะ พร้อมระบุข้อความว่าเพิ่งจับโปเกมอนตัวแรกของผมในแนวรบ ที่โมซูลใกล้กับเทนสคูปพวกคาอิชท้าต่อสู้โปเกมอนกับฉันสิ โดยใช้ชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งของ IS ผู้ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์บางรายต่างพากันสงสัยว่าเหตุใดนายปาร์ค จึงสามารถจับโปเกมอนที่เป็นธาตุน้ำได้กลางทะเลทราย โดยเขาให้คำตอบว่าเป็นโปเกมอนที่มีให้จับเนื่องจากเขาเพิ่งเปิดใช้หลังดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตอนเดินทางกลับบ้านที่สหรัฐ พร้อมเปิดเผยว่าเพิ่งจับซูแบ็กได้ระหว่างเดินในตลาด อย่างไรก็ตาม เขาได้ลบภาพถ่ายดังกล่าวออกไปโดยเปิดเผยต่อสื่อว่าการเล่นโปเกมอนโกในแนวรบหน้าด่านไม่อันตรายอย่างที่คิด เนื่องจากส่วนใหญ่เขามีหน้าที่เพียงประจำการตามจุดต่างๆแม้ IS อาจจะยิงปืนใหญ่ใส่เกือบทุกวันแต่ก็มีการปะทะเพียงไม่กี่ครั้ง ครับขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ฉบับวันที่ 13 กรกฎาคม 2016 และขอขอบคุณท่านผู้ติดตามรายการสองยามทุกท่าน ขอให้มีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ